สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
ค่ะ นี่ก็เป็นสวนดอกไม้เนาะจ้ะพี่น้อง ยายสุก็สิพามาตัดดอกไม้อยู่สวนจ้ะ สวนดอกไม้จ้ะ ที่ตอนนี้ก็เริ่มจะโรยราแล้วจ้ะ เพราะว่าเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะจ้ะเนาะ เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ ก็สิเหลือดอกไม้อยู่หลอมแหลมจ้ะ แต่เราก็มาเก็บได้จ้ะ มาเลือกตัดได้ พอได้เสียบแจกัน ลมแฮงแฮง ลมแฮงคักจ้ะพี่น้อง จ้ะ ตัดเอาก่อนจักหน่อย ตัดเรียบร้อย เราจั่งไปจ่ายตังค์จ้ะพี่น้อง มันสิมีตู้ให้เราหยอด ก็มีคนมาตัดอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง มีคนมาเลือกตัดอยู่จ้ะ
ไหนตัดได้เยอะปะล่ะ ตัดได้เยอะป่ะโอ้โหสวยนะ
จะไปแต่งช่อ
สวย
มันน้อย
เออคนเขาตัดเยอะแล้วเพราะว่ามันหนาวแล้ว
ที่มันแซง
ใช่
วันอังคาร
อันนี้สวยเนอะสีจะสวยอยู่
แซง
โอ้ยสีชมพูนี่ อันนี้จะทนมากเลยนะ
นี่
นี่ทนมากเลยลมแรงลมแรงมาก
ไม่มือ
ลมแรงมาก
ไปแช่น้ำ ชอบ ชอบ
หมดแล้วเนาะดอกไม้โอ้ยสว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 ย สวยสวยสวย
ถ่ายรูปพี่จะแย่งตังค์
อืมสวยสวย
ค่ะ เป็นคลิปสั้นๆจ้ะมื้อนี้ ชอบกดไลค์กดติดตามช่อง Mae Mai Germany ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ